สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีกรกฎประเสริฐวงศ์นายอำเภอเมืองพะเยา นายอำเภอนัก รณรงค์ลดปัจจัยเสี่ยง ครับในช่วงใกล้เข้าพรรษานี้กระผมก็ขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกๆท่าน ได้ร่วมกันรณรงค์ปฏิญาณตน งดเหล้าเข้าพรรษาเพื่อถวายเป็น พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และถวาย เป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และก็เป็นมงคลกับชีวิตให้กับพุทธศาสนิกชนที่ประประพฤติปฏิบัติได้รักษาศีลได้ทุกๆท่านครับ ครับในช่วง วิกฤตโควิด สิบเก้า กระผมก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกๆท่าน ได้ร่วมกันปฏิบัติตามมาตรการของทางราชการอย่างเคร่งครัด อาทิเช่น การออกนอกบ้านก็ขอให้สวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา นะครับงดเว้นเข้า ในที่ชุมชนคนเยอะๆนะครับ หมั่นล้างมือนะครับหมั่นล้างมือและที่สำคัญ การทานอาหารก็ขอให้ใช้ช้อนของตนเองนะครับคงไม่ใช้ช้อนร่วมกับผู้อื่น ตรงนี้ก็เป็นมาตรการที่ทุกๆท่านสมควรจะปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะครับที่สำคัญการอย่าตกครับก็ต้อง ขอความร่วมมือนะครับอย่างยิ่งยวดเลยนะครับขอให้พี่น้องประชาชนทุกๆท่านปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดตอนนี้ ภาระของคุณหมอคุณพยาบาลเนี่ยเกินอัตรากำลังที่จะรับได้นะครับ พี่น้องประชาชนทุกๆท่านต้องช่วยกันนะครับ ท้ายที่สุดนี้กระผมก็ขอให้ทุกๆท่านได้ ผ่านพ้นวิกฤตอันโหดร้ายอันนี้ไปด้วยกันสู้ๆครับขอบคุณมากครับ